เฮ้ สวัสดีผมไมเคิลโอสคู วันนี้เราอยู่ในเกม Cyberpunk 2077 วันนี้ผมจะพาไปหาแขน Mantis Blade ระดับตำนานนะระดับตำนานก็คือสีเหลืองนั่นแหละฮะให้ทุกคนเข้ามาย่าน City Center แล้วก็เข้ามาที่ warp ง่ายๆเลย warp ตรงนี้ ถนน Halsey ตัดกับ MLK นะแล้ว quest จะอยู่ตรงนี้ เป็น quest เสริมนะ เราไปทำพร้อมกันเลย โอ้ยตายสินาย โอ้เอาไป สายเข้า
Hey, a little bit ago, a Tiger Claw called for help, attacked by a certain Aki. At least that's what they call the rogue tiger hunter. He's been picking off his own in silent but spectacular fashion.
อะไรกันเนี่ย Tiger Claw โนริโอฮาคุฮาระ โอ้ เฮ้ย
My gut says this Aki had a cyberpsychotic break, but I'd like to know for sure.
โอ้ยตายสิไม่เฉือนคอเลยเพื่อน
Call you back.
โอ้โดนไปดองแล้ว ถามก่อน แต่วันนี้ต้องเจอนี่ต้องเจอของใหญ่
The hell is this?
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยโดนแฟด เกิดอะไรขึ้น เฮ้ยทำไมมันเลือดเต็มวะเนี่ย โอ้ยตายสินายจะหนีเราเหรอ ไม่ได้หรอก เอาหน่อยไหมเอาไหมเอาไหมเอาเอาไหมเอาไหมเพื่อน เฮ้ยอะไร อะไรอะไรอะไรเพื่อน นายมาหาเพื่อนอะโดนเดโดน ยังไงสไลด์แบบดิจิตอลซูมยิงหัวแตก จบไหมล่ะเพื่อน โอ้โหคาตานะ ต่อไปเราไปดูของกัน เฮ้ย อะไรไม่รู้เก็บก่อน นี่แขน Mantis Blade ระดับตำนานนะเก็บให้หมดโอเค แขน Mantis Blade เราได้มาแล้ว สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่รู้ว่าจะติดตั้งยังไงให้ไปที่นี่ Ripper Doc ตรงไหนก็ได้ในเมือง แล้วให้ Ripper Doc ติดตั้งให้ โอเคสำหรับคลิปนี้จบไว้เท่านี้ถ้าชอบใจยังไงก็ฝากกด sub like share ให้ผมด้วยนะ แล้วเจอกัน part หน้า bye ครับ